จิตวิญญาณพลังงานและจักรวาล สะพานเชื่อมโยงสู่ธรรมะและความสมดุลของชีวิต EP 2 บทความจากบล็อก ตะกอนความคิด เรียบเรียงโดย Note Blog จิตวิญญาณคือการกลับเข้าไปสำรวจตัวเอง เพื่อค้นพบความสงบในใจและเชื่อมโยงกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า การนำแนวคิดเรื่องจิตวิญญาณพลังงานและจักรวาลมาประยุกต์กับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะคำสอนในพุทธศาสนาเน้นการสำรวจตัวเอง การเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัวและการปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดติด จิตวิญญาณในมุมมองพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาคำว่า จิตวิญญาณ อาจสอดคล้องกับคำว่าจิตหรือวิญญาณธาตุซึ่งหมายถึงสภาวะรู้ของจิตใจ การสำรวจจิตใจ พระพุทธเจ้าสอนให้เราหมั่นพิจารณาจิตของตัวเอง เช่นจิตมีความฟุ้งซ่านโกรธหรือโลภหรือไม่ จิตที่สงบ การฝึกสมาธิช่วยให้เราควบคุมจิตใจและนำไปสู่ความสงบสุขในชีวิต พลังงานในพุทธศาสนา พลังงานที่กล่าวถึงในแนวคิดสากล อาจเทียบได้กับพลังแห่งกรรมหรือความพยายาม วิริยะ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า กรรม ทุกการกระทำไม่ว่าจะทางกายวาจาหรือใจเป็นพลังงานที่ส่งผลต่อชีวิตเรา การทำกันมาดีเปรียบเสมือนการปล่อยพลังงานบวกออกไป วิริยะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้ความเพียรพยายามในการพัฒนาตนเอง เช่นฝึกสติสมาธิและปัญญา จักรวาลในพุทธศาสนา คำว่า จักรวาล อาจเทียบได้กับธรรมชาติของโลกและธรรม ธรรมชาติของสรรพสิ่ง อิทัปปัจจยตา ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆทุกอย่างเชื่อมโยงกัน อนิจจัง ทุกสิ่งในจักรวาลไม่เที่ยงแท้ดวงดาวชีวิตและสรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ความว่างเปล่า สุญญตา จักรวาลในมุมมองพุทธคือความว่างที่ไม่มีตัวตนแท้จริง การยอมรับความว่างนี้ช่วยให้เราไม่ยึดติด วิธีประยุกต์แนวคิดกับชีวิตประจำวัน 1. ฝึกสติและสมาธิ ฝึกสมาธิเพื่อสำรวจจิตใจและพลังงานในตัวเรา พิจารณาความเชื่อมโยงระหว่างจิตของเรากับสิ่งรอบตัว 2. เข้าใจความเชื่อมโยงของกรรม ตระหนักว่าทุกการกระทำของเรามีผล ไม่ว่าจะดีหรือร้ายและเราสามารถสร้างพลังงานดีได้ด้วยการทำกันมาดี 3. ปล่อยวาง ยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตและจักรวาลเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ 4. เจริญปัญญา ใช้การพิจารณาธรรมชาติและความเป็นจริงของชีวิต เช่นเกิดแก่เจ็บตายเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ เมื่อผสานแนวคิดเรื่องจิตวิญญาณ พลังงานและจักรวาลเข้ากับคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะพบว่าจิตใจที่สงบและเข้าใจธรรมชาติคือแก่นสำคัญที่ช่วยให้เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขและสมดุล จิตวิญญาณในมุมมองของพุทธศาสนา ไม่ใช่เรื่องขององค์การแสวงหาแต่คือการกลับมาอยู่กับตัวเองในปัจจุบันขณะ พร้อมยอมรับและเข้าใจทุกสิ่งที่เป็นไปในจักรวาลอย่างแท้จริง คุณคิดว่าแนวคิดนี้สะท้อนความเชื่อมโยงที่คุณต้องการหรือยัง หากบทความนี้จุดประกายความคิดหรือแรงบันดาลใจให้คุณ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เพื่อนของคุณ แล้วพบกันในบทความถัดไป จากตะกอนความคิด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ